ออกมา ออกมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นสไลม์กันนะครับทุกคน นี่ครับมีอยู่สามอัน อันนึงเราแกะออกไปแล้ว ไอ้น้องเจลีน ลองลองปั้นสไลม์สิ โอ้สีสวยมากเลย อืมเจลีนดูอุ้ย เยะ เยะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังติดเสื้อ โอ้ย น้องเจลีน เอา เอาสไลม์พันหมูเร็ว อ่ะ นี่ปั้นปั้นให้ให้หมูอยู่ด้านในสิ ให้ อุ้ย <laughs> ตบตบตบ ทำเบาๆนะ เอา เอาหมู เอาหมูแช่ไว้ในสไลม์ มาป๊าป๊าทำช่วย ไหนน้อง น้องเจลีนลองถามหมูสิ หมูสบายดีไหมครับ หมู สบายดีไหม อ่ะไปอยู่ในนี้ก่อนนะ อุ้ย <laughs> อ่ะปิดไว้เลยจิ้ว เย่ตัวแรกเสร็จยัง เนี่ย <laughs> ไหนป๊าป๊าดูสิ อุ้ยไหนป๊าป๊ายกขึ้นมาดูสิ ว้ายเจ้าหมูโดนแช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเอาเอาอีกอันนึงก่อนน้องเจลีน เอาเอา เดี๋ยวป๊าป๊าเปิดอีกอันให้ เราฝังหมูไว้แล้วตัวหนึ่งเราจะฝังสามตัวด้วยกันนะครับ อู้สวยมากเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้แยกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันผสมกัน โอเค ต่อไปอีกอันนึงนะ เดี๋ยวป๊าจะบีบ อี เอ้ย เจลินช่วยป๊าบีบด้วย เออ ออกแรงหน่อยน้องเจลินออกแรงหน่อย ไอ้เขย่ากันเขย่ากัน ออกมา ออกมาแล้วเย้ น้องเจลินดึงดึงดึงช่วยป้าหน่อย ดึงช่วยป้าหน่อย ดึงนะ อุ้ย อุ้ยหมดยัง โอ้อันนี้สี สีชมพูกับสีเหลืองนะครับโอ้โหสวยมากเลย อ่ะต่อไปเรา เราจะเอาใส่ตัวอะไรดี เอาใส่ เอาใส่แพะหรือใส่ม้าดีน้องเจลิน อุ้ย ไหนปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนกลมๆให้ป๊าป๊าดูสิ อุ้ยเหมือนทำโรตีเลย ว้าว <laughs> เดี๋ยว โอ้สวยจังเลย สวยมากเลย สวยมากเลยนะครับทุกคน โห เดี๋ยวป๊าป๊าจะปั้นเป็นกลมๆให้นะ ว้าว โอ้โห อุ้ยเห็นนวดแป้งนวดแป้ง <laughs> น้องน้องเจลีนทำอะไรครับเนี่ย ทำขนมปังหรือเปล่า ไหนนวดนวดแป้งทำยังไง นวดแป้ง ไปไหนล่ะ
ไป
อ๋อ ไม่เป็นไร ใช้มือก็ได้
วิ่ง
ว้าว ยี่ <laughs>
ดูดู ดูดูดู
ชอบชอบเล่นไหมครับ
ก็
แล้วเราเราเอาแพะมาใส่ในนี้มาทำเหมือนหมู เราจะทำสามตัว มา อ่ะ ปิดแพะไว้เลย อี
อี
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว ยิ้ม ยิ้ม ว้าวเสร็จแล้วไหนป๊าป๊าขอดูแพะสิ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหมู หมูสวยมากเลยน้องเจลีนเอามาไว้ก่อนโอ้โห เดี๋ยวเราเอาแพะไว้นะ เราจะทำสามตัวด้วยกัน ตอนนี้ได้สองตัวแล้ว ต่อไปตัวที่สามนะ เดี๋ยวป๊าเปิดฝาให้
ปวด
อ่ะเปิดเปิดเองเปิดเอง
เอง
เย้ เปิดได้ไหมมาป๊าป๊าเปิดให้มันแข็ง มาแล้วครับ ถึงตัวที่สามแล้ว อ่ะช่วยป๊าบีบด้วย เดี๋ยวป๊าบีบ อึ๊บ ระวังเจ็บมือนะ เดี๋ยวป๊าป๊าบีบ อุ้ย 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 ดึงออกมา ดึงออกมาช่วยป๊าด้วย ยึง ยึง โอ้ยหมดแล้ว สวยมากเลย โอ้อันนี้เหมือนสีใสลุงเลย ดูสิ ว้าว น้องจิลิน ปั้นปั้นก่อน
อุ้ย
อุ้ย ระวัง เด็กๆต้องระวังนะครับ สลามห้ามโดนผมนะครับ ไม่งั้นจะได้ตัดผมเลยนะ ต้องระวังด้วยนะ โดนเสื้อด้วย เดี๋ยวติดเสื้อล้างไม่ออกนะ ต้องระวังกันด้วยนะครับ มาต่อไปเราอุ้ย ต่อไปเราใส่ม้าเร็วตัวสุดท้ายแล้ว เอ๊ะ เอาติดไว้ให้มิดเลยนะ เรามาวางอู้สวยมากเลย ว้าวตัวสุดท้ายแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้ น้องเจลีนสู้ๆน้องเจลีนสู้ๆ
จ๋า มะ
อ่ะป๊าป๊าช่วยไหมหรือทำเองทำเองนะ อุ้ยขาขาโผล่ขาม้าโผล่ ว้าว อุ้ยทะลุ <laughs> ทำ จะทำได้ไหมนะ โอ้ ป๊าป๊าช่วยมา ว้าว นี่นะครับม้าตัวสุดท้ายแล้วเราทำกันสามตัวด้วยกันนะครับวันนี้ โอ้ ไหนไหนป๊าป๊าขอดูสิ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้อย่างนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวแล้วมาดูตอนตอนมันเหลวๆออกคือมันสวยมากเลยนะครับ โอ้ โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเค เอา เล่นสไลม์สนุกไหมครับ สนุกเหรอไอ้น้องเจลินชอบสีไหนที่สุด ไอ้ชอบสีไหน เอ้านี่นะครับทำได้สามตัวแล้ววันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามน้องช่องน้องเจลีนด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเจลีนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย